นี่ครับ ท่อแคทหรือว่า DPF นะครับระบบ DPF ของเชฟ แคปติครับ นี่ครับเห็นไหม อุดตันสนิทนะครับข้างใน เป็นท่อของแคปซิว่า C140 นะครับพูดผิดเมื่อกี้ ท่อ1แคปติว่า C140 นะครับ
เห็นไหม
สว่าง นี่เย็นละลาย เห็นชัดหน่อย ลองหมุนรอบๆดิเข้าไปรอบๆ
ไม่มืดปะ
นั่นไปทางนั้นแหละนั่นแหละ บิดกล้องไป บิดไปอีก นั่นแหละบิดมาทางนั้นแหละเอาหมุนมาทางฝั่งนี้อีกหน่อย ละลายแตก ตรงกลางทั้งหมดอ่ะ แย่ลงไปอีก บิดมาทางฝั่งนี้อีกหน่อย
ไม่ได้ อ่ะ
นั่นแหละชัดแล้ว มันก็เห็นตั้งหน้า โอเคเนี่ยได้ ละลายแตกมาส่องอีกฝั่งดิ ฝั่งด้านหลัง
ด้านหลังก็ถ่ายเห็นเลย
ส่องเข้าไปมันจะได้มองเห็น
เตะจับ
ก็แบบ มันก็มีไฟอยู่เลยเฮ้ย ถึงมันก็เห็น ไฟในเนี่ยมันก็เห็น
นี่ เอาถอยออกมาหน่อยนึง เนี่ยมันมาละลายอุดอยู่ด้านหลังไง ด้านซ้ายไหม อุดแบบมิดเลยอ่ะเนี่ยนะมันมาอุดเนี่ยด้านหลัง ตันจนมันผ่านไม่ได้อ่ะ มึงเอานิ่งๆดิ ขยับแบบช้าๆหน่อย เนี่ยมันอุดเห็นไหมไม่มีรูให้เห็นเลย นะ มิดตันอยู่ข้างหลังแล้วโอเค พอ